จากการฝึกประสบการณ์เรียนรู้จากสภาพจริงของนายภาสกรเมื่อจันทึก ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัด ณ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาญจนบุรี ผลจากการฝึกประสบการณ์ดังนี้ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้การบริหารงานของนายทิติพลระลอกแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีได้รับโอกาสการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัยบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน สิบสาม แห่ง จัดการศึกษาโดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานต่างๆทำให้สำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรี สามารถขับเคลื่อนให้หน่วยงานปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ภารกิจทั้งในส่วนของยุทธศาสตร์ชาตินโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนสำนักงานกศนซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดรวมทั้งยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีได้บรรลุเป้าหมายและเกิดผลดีต่อทางราชการ ประชาชนกลุ่มเป้าหมายผู้เรียนผู้รับบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพตามภาระงานการบริหารการศึกษาดังนี้ ด้านการบริหารทั่วไป สำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรีนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยและเหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงานที่เชื่อมโยงกับข้อมูลภายในหน่วยงานและภายนอกหน่วยงานทำให้ผู้ปฏิบัติงานทำงานได้รวดเร็วผลงานมีคุณภาพเกิดความผิดพลาดน้อยไม่สิ้นเปลืองทรัพยากร และช่วยให้การจัดการศึกษาของสำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานวิชาการ สำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงานเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดทั้ง สิบสาม แห่งได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่อย่างหลากหลายเพื่อก่อให้เกิดการเรียนรู้และการศึกษาของผู้เรียนผู้รับบริการอย่างมีคุณภาพ มีการส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรไปใช้ มีการประเมินและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำหลักสูตรเพิ่มเติมเพื่อสนองต่อความต้องการของผู้เรียนชุมชนสังคมและประเทศชาติ และได้ส่งเสริมให้สถานศึกษามีการจัดหา พัฒนาและใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ตามวันเวลาที่ต้องการโดยเรียนรู้ได้จากสื่อเทคโนโลยี มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่เป็นตัวยืนยัน และรองรับมาตรฐานการศึกษาให้เป็นไปตามที่กฎกระทรวงศึกษาธิการกำหนด ด้านการบริหารงานบุคคล สำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรี จัดเก็บข้อมูลบุคลากรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ จัดเก็บข้อมูลในระบบไฟล์ข้อมูลบุคลากรและใช้โปรแกรมระบบสารสนเทศทรัพยากรบุคคลระดับกรม ดี พี ไอ เอส เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการค้นหาข้อมูลมีการจัดทำแผนการบริหารอัตรากำลังมีการควบคุมอัตรากำลังในตำแหน่งต่างๆและมีการขออัตรากำลังโดยเฉพาะในตำแหน่งที่ขาดแคลน มอบหมายการปฏิบัติราชการตามตำแหน่งหน้าที่ มีการพัฒนาบุคลากรตามแผนงาน และมีการติดตามประเมินผลการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ มีความโปร่งใสถูกต้องตามระเบียบตรวจสอบได้ ด้านบริหารงบประมาณ สำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดวางระบบการบริหารงบประมาณให้เป็นไปตามแผนและระเบียบของทางราชการ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารการเงินงบประมาณให้เป็นไปอย่างเที่ยงตรง ถูกต้อง และแม่นยำด้วยระบบบริหารเงินงบประมาณ e-budget ซึ่งเป็นโปรแกรมระบบบริหารงบประมาณที่ใช้ในการบริหารเงินงบประมาณควบคุมการใช้จ่ายเงินงบประมาณที่มีความสะดวกและรวดเร็วในการปฏิบัติงานบริหารการเงิน และบัญชีอีกทั้งยังได้จัดทำระบบควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี เพื่อให้หน่วยงานสามารถบริหารควบคุมการเงินและงบประมาณให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้ การจัดซื้อจัดหาพัสดุได้ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด การจัดหาเป็นไปตามระเบียบเช่นการใช้วิธี bidding ในการจัดหาหนังสือเรียน กรณีวงเงินเกินอำนาจของสถานศึกษา จัดให้มีการคุมทะเบียนสัญญาการทำแผน จัดหาพัสดุด้วยความประหยัดเป็นไปตามความต้องการของบุคลากร มีการควบคุมการเบิกจ่ายพัสดุการควบคุมการใช้รถประวัติการซ่อมรถยนต์การควบคุมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้น Best Practice การบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การพัฒนาผลิตภัณฑ์จักสานจากเส้นกระดาษกศนตำบลท่าตะคร้อ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเป็นการบริหารการศึกษาที่มุ่งส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เน้นการสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ และประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ที่เน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับแต่ละช่วงวัย และการจัดการศึกษา และการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มเป้าหมาย และบริบทพื้นที่ สอง พัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้นที่เน้น New Skill Upskill และ Reskill ที่สอดคล้องกับบริบท พื้นที่ ความต้องการและความหลากหลายของกลุ่มเป้าหมาย เช่น ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ความต้องการของตลาดแรงงาน และกลุ่มอาชีพใหม่ที่รองรับ Disruptive Technology สาม ประสานการทำงานร่วมกับศูนย์ให้คำปรึกษาการจัดตั้งธุรกิจศูนย์สตาร์ทอัพของอาชีวศึกษา จัดอบรมหลักสูตรวิชาระยะสั้นฐานสมรรถนะในทักษะอนาคต Future Skill ให้กับแรงงานที่กลับภูมิลำเนาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สี่ ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าบริการจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่เน้นส่งเสริมความรู้สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของตลาด ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม พัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน ตลอดจนเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนสามารถผลิตสินค้าได้หลากหลายรูปแบบ มีความสวยงามทันสมัย น่าสนใจด้วยความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตะกร้ากระเช้าที่มีการออกแบบการใช้งานแต่ละประเภท ทำให้ขายสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง และมีร้านค้าร้านของฝากร้านประเภทโอท็อปอีกหลายแห่ง ที่มีความต้องการสั่งสินค้าเป็นจำนวนมาก ทำให้ต้องเร่งพัฒนางานจักสานอย่างเป็นระบบมีคุณภาพ และมีมาตรฐานของสินค้าที่เชื่อถือได้เป็นสากล และยังเป็นสถานที่ในการศึกษาดูงาน แบ่งปันความรู้ประสบการณ์มีการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ผ่านสื่อต่างๆ เช่น ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านรายการกบนอกตลาดช่องเก้า รายการฝ่ายบุคคลช่องห้า ลงนิตยสาร เอส ซี จี เป็นต้น และเป็นแบบอย่างในการสร้างอาชีพให้คนในชุมชน มีการจำหน่ายสินค้าทางเว็บเพจ และห้างสรรพสินค้า จากการฝึกประสบการณ์การเรียนรู้ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี ทำให้ผู้รับการพัฒนาได้รับองค์ความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่เกิดจากการบริหารงานของผู้บริหารสำนักงาน กศน.จังหวัดกาญจนบุรีการปฏิบัติงานของบุคลากรหน่วยงานสถานศึกษาในสังกัด รวมทั้งความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เป็นการจัดการศึกษาที่มุ่งให้ประชาชนเกิดความรู้ทักษะกระบวนการคิดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตนเอง เพื่อให้เป็นคนดี และมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขถือเป็นการตอบสนองบุญคุณแผ่นดินการปฏิบัติหน้าที่ตามภาระอันยิ่งใหญ่นี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอดทนต่อความยากลำบากเสียสละทุ่มเท พลังกายพลังใจและความคิด กระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกคนเพื่อสร้างงานการศึกษานอกระบบและงานการศึกษาตามอัธยาศัยให้เป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับต่อผู้เรียนผู้รับบริการและหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้ามาร่วมจัดการศึกษาและสุดท้ายคือประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองที่เหมาะสม สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการและสามารถแก้ปัญหาในชีวิตของตนเองได้ เกิดกระบวนการคิดเป็นแก้ปัญหาได้ นับเป็นการจัดการศึกษาตลอดชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามบทบาทหน้าที่และภารกิจของสำนักงานกศน.และเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้มุ่งสู่ความสำเร็จพร้อมให้หน่วยงานทางการศึกษาทั้งในสังกัดสำนักงานกศน.และหน่วยงานอื่นๆได้ศึกษาวิธีการบริหารและวิธีการปฏิบัติงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้ต่อไป